สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์กับพี่หมีจะพาทุกคนไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของโลกใต้ทะเลที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมค่ะ โดยที่นี่นะคะเขาเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ในสวนสัตว์เชียงใหม่ มีอุโมงค์ใต้น้ำค่ะ ทั้งปลาทะเลและยังมีปลาน้ำจืดด้วยนะคะ ยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตรเลยทีเดียว จัดแสดงสัตว์น้ำกว่า สองร้อยห้าสิบ สายพันธุ์หรือกว่า สองหมื่นห้าพัน ตัวเลย แบ่งเป็นโซนที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นักล่าใต้ทะเลลึกนะคะ และยังมีโชว์ให้อาหารปลาที่น่าตื่นตาตื่นใจด้วย เดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะ วันนี้เราสองคนไม่ได้พาไปกินที่ไหนนะคะ แต่ว่าจะพามาเที่ยวที่อควาเรียมที่เชียงใหม่นะคะ ซึ่งอควาเรียมตรงนี้ก็จะอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ก็จะเป็นโซนด้านในอีกโซนหนึ่งนะคะ เวลาเพื่อนมาก็คือมาซื้อตั๋วข้างนอกเนี่ยแหละ ก็คือซื้อตั๋วเข้ามาก่อน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าใครเดินไม่ไหวนะคะ เพราะว่าจากตรงข้างหน้าประมาณหนึ่งกิโลก็นั่งรถที่เป็นเหมือนแบบรถรถแทรมอะค่ะ ก็คือ ห้าสิบ บาทนั่งได้ทั้งวันเลย ก็คือนั่งแล้วก็มาลงตรงหน้าอควาเรียม แล้วก็ซื้อตั๋วอีก สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เข้าไปดูข้างในนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไป หืม ข้างในแบบอากาศเย็นเลยอะ อ๋อ สแตมป์ สแตมป์ว่าเผื่อเราออกไปแล้วเข้ามาอีก
อืม
เป็นรูปน้องปลา อ่ะพี่หมี
ไม่เอา
เอ้า
ไม่เข้าเหรอ
เป็นที่ระทึก หืม
อารมณ์เหมือนเข้าสวนสนุกเลยนะ
เออ ใช่ ตรงที่แบบว่าก่อนที่จะไปถึงตรงเครื่องเล่นน่ะ
เออ
กุ้งเคฟิช มีไหมอะ เหลือแต่ตู้
เออ ป่านี่นี่นี่ตัวเล็กๆอยู่นี่
จิ้งจก ปลาจิ้งจกเลียวหนาด
อยู่ตัวเล็กๆอยู่นี่นี่
โอ้ยตัวนิดเดียว เออ แต่มันเหมือนจิ้งจกจริงนะ
นี่ นี่
ปลาแค่แค้ห้วยหลังอานเจ้าพระยา
หาไม่เจอ
อ๋อนี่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 น้องหลบอยู่ หลบอยู่หลบอยู่
อ๋อ เออ
ตัวนิดเดียว ตอนนี้ปิดเทอมแล้วนะ ก็จะเห็นแบบเด็กๆเยอะหน่อย เด็กๆมาเที่ยวเยอะเลย นี่อันนี้มีหลายตัวเลย มีหลายปลาเลย ปลานีออน ปลา บูททอง ปลาอะไรนะ ปลาตะเพียนหน้าแดง อืม
สีสวยนะ
อืม ไป โอ้ ปลาอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้ โหมีหลายปลาเลยอ่ะ ดูปลาตัวนั้นดิเขาเหมือนแบบทำคอเหงียนขึ้นอ่ะเออ
เออบ้า
ว่ายแปลกดีอ่ะ เฮ้ยทำไมคอน้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเหมือน
นี่ไงเขาชื่อปลาหลามสะแงะ
อ๋อแต่มันไม่ได้หงายท้องอะ
อืม นี่มาเป็นฝูง
อืมอ้วนเห็นตัวนั้นป่ะที่นอนอยู่ที่พื้นอะ
อืม
ตัวเบลเลอร์เลยอะตัวนั้นอะ
อืม
หลับเหรอ
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มาก
น้องน้องยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ น้องแค่ง่วง
เออไม่แต่นอนนิ่งไปป่ะ นอนนิ่งไปป่ะวะอ๋อแต่ตัวนี้ก็นอนอย่างนี้ นี่ แล้วดูแล้วดูทำลำตัว
อืม
หู รู้ไหมใครหลับอยู่
ตัวนี้น่ารักดี
เออ เออดูเขาทำเขาทำหน้าอย่างงี้
ยังไงนะทำได้ไงนะ
นี่ อุ้ย อุ้ยอันนี้สวยอ่ะปลาออสกา
อ๋ออ่า
ร์ เป็นปลาน้ำจืดอ๋อมีหน้าเวลาเราไปเที่ยวอควาเรียมที่ญี่ปุ่นเราไม่เราไม่เจอแบบปลาน้ำจืดแบบแบบอย่างนี้เนาะ จะไปเจอแต่ปลาทะเล
สวยดีนะ
สวยดีนะ นี่ ปลาปากจระเข้ อันเนี้ยใน Animal Crossing อะถ้าตกได้ตัวละหมื่นหรือหมื่นห้าเนี่ยแหละเอาไปแบบขาย
ไม่ใช่ละ เหมือนเขาตาบอดปะ ตาเขาขุ่นๆอืม
ไม่ ไม่รู้แต่เป็นทุกตัว เยอะนะหูมีหลายตัวเลย เขาว่ายแบบ พริ้วพริ้ว โหมีตั้งหลายตัวแน่ อันนี้ปลาหมอนกแก้ว blue tiger อุ้ยแต่ลายเหมือนเสือจริงๆนะ
อืม
ปลาหมอนกแก้ว blue tiger น่ารักอ่ะ นี่นี่นี่ ปลา whale catfish เผือก
ปลาสเตอร์เจียน
เออแล้วก็มีปลาสเตอร์เจียน
ปลาสเตอร์เจียนคือปลาที่ให้ไข่ปลาคาเวียร์
เออใช่ใช่ไปไข่ปลาคาเวียร์ก็คือมาจากปลาสเตอร์เจียนไม่มีปลาคาเวียร์นะ <laughs> อุ้ยน้องน่ารักเนาะดูดิจมูกทำไมจมูกเป็นงี้ น่ารักเอ๊ะรู้รู้สึกว่าอันเนี้ยใน Animal Crossing ก็มีเนี่ยปลาอันเนี้ยสเตอร์เจียน
ติดเกมแหละติดเกมแหละ
<laughs> เอ้ามันเป็นเกมที่น่ารักนะ ปลากลับหัว อ๋อ เขาชื่อปลากดกลับหัว
โอ้แปลกมากเลย
เออ เขาบอกว่าพบเยอะในเขตแม่น้ำอิราวดีประเทศพม่านะคะ
อืม ก็เป็นธรรมชาติของเขานะ
เออ แปลกดีเนาะ
อืม
อันนี้น้องชื่อปลาผีดำ ไม่เคยเห็นน่ะ ครีบผิวมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ เอาแล้วตัวนี้แบบว่ายแบบยังไง เดี๋ยว <laughs> ดูตัวนี้ดูคนนี้ว่าย แล้วก็แบบกลับไปกลับมา ปลาเขามีความหลากหลายมากเลยนะ เพราะว่าจะมีเขาบอกว่ามีทั้งปลาน้ำจืด แล้วก็ปลาน้ำเค็ม ปลาทะเล ไม่ใช่ปลาน้ำเค็ม ก็เมื่อกี้เท่าที่เดินผ่านมาก็จะเป็นปลาน้ำจืด ซึ่งแบบเบียร์กับพี่หมีอ่ะ ไม่ไม่ค่อยไม่เคยไปอควาเรียมที่ในไทยเนาะ ก็เลยจะไม่เห็นปลาน้ำจืด แต่ว่าเวลาไปแบบแบบที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เราก็จะเจอแต่ปลาทะเลไง เออ อันนี้ก็แบบแปลกหูแปลกตามากเลย ชอบ
สนุกเนาะ
เออ สนุกดีนะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ไม่มีเฮ้ย เราก็มอง เอ๊ะ ตู้นี้มีอะไร
เป็นก้อนเลยจ้ะ
น้องงู คุณปลาการ์ตูนลายปล้อง อ๋อ อันนี้จะเป็นปลาทะเลแล้ว น่ารักอ่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้ปลากระรอกลายแดง เป็นปลาทะเลเหมือนกันนะอันนี้
อืมไม่ค่อยเห็นนะ
อืม อืม พอดีว่าตรงนี้มันมืดหน่อย ก็ตรงนี้จะเป็นจุดทางลงอุโมงค์ปลาแล้วนะ ก็คือจะเป็นไฮไลท์ เดินสบายดีไม่ร้อน อากาศแบบเขาเปิดแอร์ไงมันก็เย็น อะไรหอมๆมาก เออ หิวเลย อืม เขาแบ่งเป็นอุโมงค์สองข้างนะคะ มีอุโมงค์ปลาทะเลน้ำจืด เอ้ยไม่ใช่ มีอุโมงค์ปลาน้ำจืดกับอุโมงค์ปลาทะเล โอ้วาฟเฟิล มีน่ากินอ่ะ มีวาฟเฟิลขายด้วย <laughs> นี่นี่นี่ อุ๊ยเขาให้อาหารปลาอยู่นี่
อ๋อ
เออ เขากำลังให้อาหารปลาเลยไม่น่าน้องไปแบบ
เราไม่สนใจตัวนี้เหรอ
ใช่เว้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนปลาทูแบนเลยเอออันอันนี้เหมือนปลาทูเลยอ่ะ
ปะถูกไหม
เดี๋ยวเรามาเดินตรงฝั่งโซนอุโมงค์ปลาทะเลก่อนนะคะ คือเขาฝั่งแยกเป็นสองฝั่งปลาทะเลกับปลาน้ำจืด เนี่ย อืม อืม ปลาทูยักษ์ <laughs> เขาทำดีนะ เขาทำเป็นแบบว่า น้องสามารถว่ายแบบ มันเป็น
อืม ข้ามไปข้ามมาได้
ข้ามไปข้ามมาได้อะไรเงี้ย
อยู่บนหัวเรา
ใช่ สวย ปลาเยอะอยู่นะ คือเราเคยไปแบบญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ว่าที่เนี่ยก็ถือว่าแบบทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจได้อะ
สนุกเนาะ
ใช่ อยากอยากชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะ แบบของบ้านเราก็ สู้เขาได้อยู่เหมือนกันนะ นี่นี่เต็มเลย แล้วอีกอย่างอะตอนเราไปญี่ปุ่นใช่ไหมมันก็จะส่วนใหญ่ คือแทบจะทั้งหมดเลยเป็นปลาทะเลใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยเรามาเราจะได้ทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาทะเลได้สองสองแบบเลยนะ นี่ฉลาม ฉลามเพียบ นี่นี่นี่เต็มเลยโหนี่นี่นี่ นี่ ฉลามทั้งนั้นเลย นี่ ฉลาม นี่ตัวเบลอเลย นี่ตัวเบลอเลย โห ฉลามเยอะมากเลยอ่ะ
อุโมงค์ยาวมากเลยเนาะ
ยาวยาวอยู่นะ เดี๋ยวว่าถ้ามาในเนี้ยก็คืออยู่ได้เป็นชั่วโมงอ่ะหมายถึงว่าทั้งหมดของอควาเรียมอ่ะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งได้อยู่ นี่น่ารัก อืม
ไปดูน้ำจืด
ไป นู้นเดินข้ามฝั่งไปเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืด ตรงนี้อุโมงค์ปลาน้ำจืด นี่ นี่อุ้ยปลากระเบนตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มากอะ ตัวแบบใหญ่มากอะ โหตัวเบ้อเร่ออะ
อืม ข้างบนก็ตัวใหญ่
ใช่ ปลาบึกปะ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
น้องไม่ได้ห้อยป้ายชื่อไว้
นี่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 โหดูตัวนี้ดูท้องดูพุงดูพุงพุงโอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก ตัวเบ้อเร่อเลย อืม หืมหูนี่ นี่ มีใหญ่ๆหลายตัวเลยอะ ปลาเยอะมากเลยนะเนี่ยเอาจริง โอ้โหดูตรงนี้ ยืนงงในดงปลา
สีสวยมากเลยเนาะ
ใช่ นี่ ถ่ายออกมาในกล้องอาจจะดูมีความแบบเขียวๆเหลือบๆเนาะแต่ว่าของจริงมันจะไม่ได้ออกเขียวๆนะ
อืม
แต่อาจจะเป็นที่ไฟอะค่ะที่แสง
อืม
ตัวนี้สวย
อุ้ยดูบนหัวเบียร์
นี่ไงน้องตัวใหญ่ นี่
อืม
โอ้ยสวยอ่ะ
อืม
คือมันมีตัวเล็กตัวใหญ่แบบตัวนี้เงาวับเลย
น้องน่าจะห้อยป้ายชื่อแหละ
เออ
ยังไม่รู้เลยพันธุ์อะไรบ้าง
นี่นี่ไงอ๋อ ปลาตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ที่เบียร์เห็นอะชื่อปลาเทพานี่ เขามีรูปให้อยู่ตามตามจุดเราก็อาจจะดูรูปร่างหน้าตาน้องประกอบอะไรเงี้ย
อืม อืม ดูรูปประกอบ อืม
ปลาปลาสดหรือปลากรอบ
ป่าสด
อุ้ยตัวนี้สีขาวจั๊วเลย ปลาสวายเผือกนี่สวายเผือก
อืม เคยเห็นแต่สวายธรรมดา
อืมอันนี้สวายเผือก
อืม
ปลาสวายธรรมดาก็จะเห็นตามวัดเนาะที่เขาไปให้
ใช่ใช่
ให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยนะปลาสวาย
เมื่อก่อนที่บ้านเคยเลี้ยงไว้ด้วย
หรอ
อืม
ตัวใหญ่ไหมที่หมีเลี้ยง
ใหญ่
อืม โอ้
ดูไม่เบื่อเลยเนาะ
อืม เนี่ย ปลาแมวปลาแมวลายวัว <laughs> เหมือนเนอะ
อืม
สีเหมือนปลาแบบแมวลายวัว ตาเอ๋แต่น่าจะดุไหมเพราะว่ามีหนวด
ไม่เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวเหรอ ปลา red tail catfish ปะ
อืม
ไม่แน่ใจ อาจจะใช่ตัวแบนๆเหมือนกัน
ใช่ใช่เนี่ยค่ะ
ใช่ไหมเออหางใช่
อืม
แต่ตัวนี้เขาเหมือนปลากรายมากเลยเนาะแต่แค่ไม่มีจุดจุดจุดใช่ไหมปลากรายมันจะมีแบบจุดที่ตัวด้านข้าง
อืม ประกายไม่ได้เงาเงาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ประกาย
ปลากรายไม่ใช่ แค่นี้นะ
เอ๊ะรักไอ้คู่เนี้ย
อืม
แก๊งเนี้ย
แกง แกงปลาแมว ปลาแมวลายวัว อืม อืม ไม่รู้เขาแบบ มีระบบกรองน้ำเนาะ
อืมไม่รู้เขาบริหารยังไง
อืม เออใช่แต่เมื่อกี้เบี้ยเห็นมีพนักงานเขาทำความสะอาดอยู่นะ แบบเหมือนแบบใส่ชุดดำน้ำแล้วก็ลงทำความสะอาดตู้เลย
เช็ดตู้ อืม
นี่ เนี่ยตรงนี้สุดอุโมงค์ปลาน้ำจืด มาแล้ว เมื่อกี้เดินเข้ามาคือวาฟเฟิลหอมมาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวดูปลาเสร็จจะมากินนะ โอเค มา วาฟเฟิลชิ้นละสามสิบบาทอืม
หอมมากเลยนะ
หอม มีเด็กๆนักเรียนเต็มเลย อืม อร่อยอยู่นะ ไม่หวานมาก เดินหิวๆก็มากินนี่ก่อน อ๋อ พอออกมาก็จะเป็นขายของที่ระลึก อุ้ย น่ารักอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ สามร้อยห้าสิบ อ้าว
เท่าไหร่นะ
ดูดิ พอ อันนี้เหมือนเหมือนโลมาปะ
ไม่ใช่กระเบนป่ะ
แต่กระเบนเออละแต่อ๋อแต่ข้างบนเขาทำเป็นสีนี้ น่ารักอ่ะ
เท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ยไม่ไม่เวอร์นะ
เออ
ตัวนี้น่ารัก
ใช่ มีฉลาม นี่ ฉลามมีซิกแพค มีแมวน้ำด้วย
อืม
ร้อยเก้าเก้า นี่ใครชอบ snowball มี snowball ด้วย ร้อยเก้าสิบบาท เมื่อกี้สีฟ้าค่ะ อันนี้สีม่วง
ก็สีฟ้าน่ารัก
เนอะ น่ารักตรงที่แบบหน้ายิ้มอะ
อืม
ไม่ไม่แพงนะเรียกว่าราคาโอเคอยู่ มีกระเป๋า มีอันนี้ด้วย เด็กๆน่าจะชอบ
อืม
เฮ้ยพวงกุญแจนี่ปลากระเบนน่ารักไหมเก้าเก้าบาท
อืม
เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้ยังไง
ไม่ไม่มีในในอควาเรียมนะ
<laughs> ไม่มีในอควาเรียมนะ นี่มีรองเท้าแบบรองเท้าใส่ในบ้านอะน่ารัก อุ้ย
ชอบไหมของเรา
ชอบสนุกคือแบบ คือเรา มันอันเนี้ยคือโซนอควาเรียมอะค่ะ มันจะอยู่อยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่อีกทีหนึ่งเนาะก็คือแยกออกเป็นโซน ทีนี้เวลาเราจะเข้ามาเราก็คือแบบซื้อตั๋วตอนเข้าสวนสัตว์ก่อน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท คือเราก็ดูในสวนสัตว์ได้ด้วย แล้วก็พอมาถึงตรงโซนอควาเรียมเราก็จ่ายเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบ บาท แต่เบียร์ว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าถ้าไปที่อื่นมันแพงกว่านี้แล้วเบียร์ว่าที่นี่เขาไม่ไม่ได้ทำแย่เลยนะ ตัวอุโมงค์ก็คือทำดีเลย แล้วปลาก็เยอะ แล้วพอมาที่เนี่ยมันได้ทั้งอ่าปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาทะเลนะคะ ได้ทั้งสองปลาเลย ซึ่งแบบปลาน้ำจืดแบบเบียร์ไม่ได้ค่อยเห็นหลากหลายแบบนี้ปกติทั่วไป ก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะคะ ที่เชียงใหม่ก็มีอควาเรียมด้วยนะคะ ก็ถือว่า fulfill วันนี้นะชอบมากคือตื่นเต้นอ่ะเออก็อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ถ้ามาเชียงใหม่แบบอยากเปลี่ยนแนวมั่ง กินเยอะแล้วอะไรเงี้ยคาเฟ่เยอะแล้วลองมาดูที่อควาเรียมกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย